ร่วมเปิดศึกโดย อิชิตันกรีนทีเอ็กซ์เครื่องดื่มน้ำชาเขียวผสมวิตามิน ไทยประกันชีวิต
กลับมาเปิดศึกกันต่อนะครับคุณผู้ชมข้อนี้ไม่สู้จะดีครับ เปิดศึกข้อที่2ครับ
ราศีใดในช่วงนี้ ระวังเจอวิกฤตชีวิตย่ำแย่
เฮ้ย
ตัวผมมันสกปรกตัวผมมันโส
แรงนะเนี่ย
ตัวผมมันโสโมกผมจะมาสาบานคู่นี้หน้าตาก็ไม่สะอาดขี้กากผมมีกระจุยอยากชวนเธอเข้ามาคุยสาบานคุยใส่หน้าเธอตัวผม
และพี่คิงตอบว่าราศี มังกรดีเจแมน
ทำไมอ่ะ
เอาแล้วเอาให้หนักไปเลย
เพราะว่า
เอาให้หายไปเลย
ทำไมอ่ะ
หลังฉากนะครับได้คุยกันพี่แมนเขาบอกว่าทุกครั้งที่มาออก 12 ราศีเนี่ยเรื่องที่ไม่ดีไม่ดีเนี่ยจะเกิดกับราศีมังกรทั้งนั้น
ใช่
ในเมื่อเดือนเนี้ยในเมื่อเขาจะดิ่งในเรื่องของอุบัติเหตุแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของไอ้เนี่ยชีวิตย่ำแย่ตกต่ำเนี่ยก็ให้สุดไปเลย คนเราอะกราฟชีวิตครับถ้าไปดูศาสตร์กราฟชีวิตนะครับตกต่ำเนี่ยมันจะถึงตกจุดต่ำสุดแล้วมันจะค่อยๆดีดขึ้น เหมือนหุ้นเพราะฉะนั้น ผมขอให้พี่ดีเจแมนเนี่ยตกต่ำให้สุดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดี
เขาตกพอประมาณแล้วขึ้นเลยไม่ได้เหรอ
พี่คิดดูนะ อาทิตย์ก่อนเนี่ยรถประสบอุบัติเหตุก่อนถูกไหม แล้วชีวิตเขาต้องย่ำแย่เพราะฉะนั้นเขาจะท้อ เขาดิ่งมาก
เดี๋ยวก่อน
พี่เคน
ยังไม่ได้เกิดอุบัติเหตุพี่ มีดบาดกูเฉย
จิตตกมาจิตตก
อ๋อจิตตกดิ่งสุดเอาให้สุดไปเลย
เพราะพี่เป็นคนพูดเองว่ามาทุกครั้งเรื่องแย่ๆจะลงที่พี่เพราะฉะนั้นข้อนี้ผมให้พี่เลย
เอาพี่แมน
จริงๆนะไม่อยากตอบใครเลยนะอ่ะตอบตัวเองดีกว่า เอาจริงๆแล้วชีวิตจริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็โอเคเพราะว่า เรามีทางแก้อยู่นะครับ
นี่
เอาไปเลยชาว
พี่แมนตอบว่าราศีมังกร ตัวเองไปเลย
ใช่จบไปเลย
เพราะว่าไม่อยากไปว่าคนอื่นอะไรอย่าง
ถูกต้องถูกต้องไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบ
เฮ้ยแต่เขาบอกเขามีทางแก้
ใช่
ถ้ามันเกิดกับเขาจริงๆไปดูพรีม
และพรีมตอบว่าราศี พฤษภ
พี่แจ๊ค เขาน่าจะโดนสมควรโดน
ชีวิตจะต้อง
โดนแน่ๆ
คือหนูก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าควรจะออกซ้ำหรือเปล่าคือหนูก็อยากได้ธงแหละเรื่องของเรื่อง แล้วหนูก็เห็นบวกกับหนูเห็นพี่แจ็คอยากออกไปตรงกลางตรงนั้นมานานแล้ว
ข้อนี้ก็น่าจะได้ออก
มันถึงเวลาของพี่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนอวยพรแจ็คพี่
อย่านะ
แจ็คข้อนี้ขอให้ตอบตัวเอง
เหรอ
เฮ้ย
ง่ายไปง่ายไปทั้งเปิดเพลงเลยแล้วจะมา
อาจารย์ใบ้แล้ว
airtime มันเยอะไป
และเกรซตอบว่าราศี กรกฎปั้นจัน เพราะอะไรคะ
คือจริงๆอ่ะแบบเราก็รู้สึกว่ามันเป็นข้อที่แบบเป็นเรื่องไม่ดีเนาะไม่ได้ว่าอยากจะให้ปั้นจันไม่ดีนะแต่เอาจริงวิเคราะห์เลยอันนี้อยากได้ธง วิเคราะห์เลยว่าน่าจะมีปั้นได้ออกไปยืนหล่อๆตรงนั้นสักอัน แต่ว่าจริงๆ
ในหัวข้อนี้เหรอ ในหัวข้อนี้เหรอ
เดี๋ยวถ้าเกิดวีคหน้ามีไม่ดีอีกตอบ
และมีแต่ว่าราศี เมษ
ครับ เพราะอะไรครับตีน้อย
เห็นเขาบอกว่าบ้านจะโดนยึดครับ ก็แล้วผมเห็นเขาตอบถูกมาหลายข้อเขารวยมาหลายวีคแล้วฮะอาจจะมีลาภก่อนแล้วค่อยทุกข์ก็ได้
นี่
หรือไม่งั้นถ้าพูดมากไปเดี๋ยวอาจจะโดนพี่แมนกระทืบได้ น่ากังวลอีกเรื่อง ตอบเพราะเป็นห่วงครับ
เด็กคนนี้มันใช้ได้
เด็กคนนี้มันใช้ได้นะเนี่ย
อยู่เป็นนะครับ
เร็วใช้ได้เหมือนกันนะ
เร็วใช้ได้
เขาเก่งถึงขั้นพรศักดิ์แต่งเพลงให้เขานะ
จริงเหรอ
เคยฟังไหม
เพลงอะไรคะ
มีนเมียเด็กต้องหัด
ไม่ใช่
ไง
มีอันนี้มันมีน
อ๋อนี่มีนโอเคไปเลยครับไปเลย
แต่ชอบนะชอบแนวคิดที่
ครับผม
นี่แหละครับช่วงชีวิตย่ำแย่
เล่นไปเมาแม็ก
แล้วแพรวาตอบว่าราศี
พี่พูดตรงนี้อีกครั้ง
ให้เปลี่ยนนะให้เปลี่ยนนะ
อนุญาต
หลังจากอันนี้ถ้าอันนี้ไม่ถูกเดี๋ยวจะเปลี่ยนแหละ
เดี๋ยวไม่ได้ลบเลยใช่ไหม
เขียนใหม่ครั้งที่แล้วเขียนพี่รอบนี้เขียนคุณแอริ
ให้เกียรติเริ่มให้เกียรติกันบ้าง
เขาเป็นคนรักใครแล้วรักเดียวใจเดียว
อีกถ้ารอบนี้ไม่ถูกวีคหน้าเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนจริงๆแต่ถ้าวีคหน้าออกแอรินคือโกรธเลยนะ
ไปที่ปั้นจันจ้ะมีคนตอบปั้นจันด้วยนะ แล้วปั้นจันตอบว่า
แอรินแอรินแอริน
เดี๋ยว จะบ้าหรือเปล่า เขาก็บอกอยู่
พี่ป้อนตอบว่าราศี น้องมีน ขาเด็กแหละ
ไม่ใช่ เฮ้ย มันไม่ใช่อิจฉาเด็กนะ คือมันไม่ใช่อิจฉาเด็กมีนเนี่ยเข้าวงการมาสักพักแล้ว แล้ว ออร่าของเขาเนี่ยกำลังจะฉายแสงให้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ครับ พอเป็นซูเปอร์สตาร์ปั๊บ <coughs> ชีวิตของซูเปอร์สตาร์ในวงการเนี่ย เมื่อดังถึงขีดสุดปั๊บ จะเจอวิกฤต
เราเอาเรื่องตัวเองมาพูด
เป็นกันก็หลายคนเป็นกันก็หลายคน
รายการนี้อยู่ยากเว้ย
ถ้าเขาผ่านไปได้ประคับประคองตัวเองไปได้ เขาก็จะดีเพราะทุกคนผ่านมาหมดแล้วทุกคนรู้ฉะนั้นขอให้น้องมีสติตั้งมั่น
นี่
นะครับทำอะไรให้รอบคอบ
เดี๋ยวมันยังไม่ได้ตอบน้องเลย
หมายถึงถ้าเกิดว่าเป็นเขาดูพี่ๆเขาเป็นตัวอย่างที่ดีก็เก็บเอาไว้ตัวอย่างที่ไม่ดีอย่าไปดู
ตัวอย่างที่ไม่ดี
ตัวอย่างไม่ดีอยู่ หมายถึงว่าในการตอบผิดในการตอบผิด
คุยตั้งแต่จัด
รู้ที่ใส่แจ็คใส่ป้านไว้ใจมันไม่ได้
ไอ้นี่มันเป็นคนเลวปี 2022
มันอยู่รอดทุกซีซั่นนี่เนี่ย
มาถึงแจ็คจ้ะแล้วแจ็คตอบว่าราศี
น้องมีน มันไม่ตอบตัวเองอ่ะ
อะไรนะครับ
ทำไมไม่ตอบ
ชีวิตผมย่ำแย่ไม่ได้ครับ เพราะว่าชีวิตผมมีแต่ของดีติดตัวครับ
นั่น
อย่างน้องมีนเนี่ยคือต้องย่ำแย่ก่อนชีวิตแบบเฮงซวยก่อน เพื่อดวงหนูเนี่ยพอมันตกปุ๊บเนี่ย
ครับ
หนูตกปุ๊บนะหนูจำพี่ไว้นะเดี๋ยวมันจะมีไอ้แดงๆมาให้หนูแล้ว
ไอ้แดงๆคืออะไร
แดงๆจะมีพระลูกแล้วหนูก็เอาไปปล่อยพันทิพย์นะเชื่อพี่นะ น้องอ่ะหน้าใหม่
ครับ
พอน้องไปยืนตรงนั้นปุ๊บ แฟนๆคลับก็จะได้รู้แล้วเอ้ยเด็กคนนี้มาทำละครเกี่ยวกับช่องนี้อะไรอย่างนี้แล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นสิทีมงาน
พูดอะไรเนี่ย
ยังไงก็ต้องเป็นราศีกุมครับ
แอลิน
แอลิน
แอลิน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 
ไม่ใจเลยไม่ใจเลยอะ
ตัดตัวหารออกไปตัดตัวหาร
เอาแต่คิดไว้แล้วอะคิดคำตอบไว้แล้วอะ
ก็บอกขนาดนี้
พูดตรงๆแล้วก็ยังไม่ฟัง ไม่เชื่อ
เป็นบัวเป็นบัว
มีแอรินไหม
ฮะ
วีคหน้าจะมีแอรินไหม
ยังไม่รู้สิ แต่วันเนี้ย
ไม่มี
รู้ตอนเนี้ยแล้วก็บอกตอนนี้เลย คิดดู2ตัวเลยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 15%
ไม่แต่เรามีหลักการนะ
หลักการคือ
ก่อนหน้านี้ไปดูหมอมาแล้วเขาบอกว่าช่วงเนี้ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังแบบไม่ค่อยเป็นตัวเองจะแบบหลงทางอะไรประมาณนี้แต่หลังจากเมษาพฤษภาไปจะกลายเป็นอีกคนคือชีวิตจะดีขึ้นก็เลยคิดว่ามันจะเป็นเรื่องนี้แบบนี้หรือเปล่า
ไม่แต่อย่าลืมว่าเวลาเราไปดูเขาบอกอะไรมาแต่อย่าลืมว่ามันมี12ราศีนะมันอาจจะมีคนที่แย่กว่าเราไง
ไม่แน่พี่อริน
จริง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 
แต่ที่แน่ๆคือข้อนี้ไม่ถูก
ผ่านไป
แล้วสลันตอบว่าราศีพฤษภ
พี่แจ๊ค
เฮ้ย
ใช่เพราะว่าหนังมันจะเจ๊งชีวิตจะแย่
พี่มัมคิงก่อนบ่ายพี่มัม
โตฟ้อง
โตฟ้องครูเลยอ่ะ
ฟ้องเลยพี่มัมบอกไปเลย
2 สัปดาห์ที่แล้วไปดูหมอมาเป็นไง
หมอก็บอกว่า หมอไม่ว่างอะนี่
ทำไมอะ
ไม่ทัน
กรุณาฟังน้องแบงค์ด้วยครับ
ได้ครับ
เอาละครับ
กรุณาเงียบครับ
ที่แบงค์เลือกเนี่ยเพราะว่าพี่สาวแบงค์ครับเกิด
แล้ว
นี่มันเฉียบ
คือแบงค์มองว่าคำว่าวิกฤตนะครับอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ได้เพราะว่าอย่างที่พี่แจ็คบอกว่าช่วงนี้นอนน้อยพอคนเราอ่ะพอเราพร้อมอยากจะลุยกับงานทำงานหลายๆอย่างแต่พอสุขภาพอ่ะมันไม่เอื้ออะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบ ท้อหรือเหนื่อยก็ได้ว่าพองานเข้ามาแล้วแต่ร่างกายเราไม่พร้อมที่จะแบบลุยไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลับไม่ไหวเหนื่อยหลับแล้วไปเลย
คือวิกฤตแล้วก็ไปสบาย
พี่ลิงเดี๋ยววันนี้ขอติดรถกลับบ้านหน่อยนะ
ไม่เอาไม่เอาอยู่
ตายคู่ไปเลย ไหนไหนแล้ว
มาถึงดาวจ้ะแล้วดาวตอบว่าราศี
พี่ปั้นจัน
เพราะว่าเมื่อกี้ถ่ายเรื่องดีๆแล้วมันไม่ได้ก็เลยถ่ายเรื่องแย่ๆบ้าง ก็รู้สึกเหมือนเขากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอะไรประมาณนี้เพราะว่าด้วยอายุงานด้วยอะไรต่างๆก็อาจจะยังหลงทางอยู่บ้างแต่ว่า ก็อาจจะหลงทางนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยที่คิดไว้นะคะพยายามหาเหตุผลแหละแต่จริงๆแล้วคือคิดไม่ออกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเยี่ยมมากจบ
พี่เจนายเขียวตอบว่าราศี พฤษภ
แจ็ค
ค่ะ
คิดว่าเขามีงานเยอะมีอะไรเยอะตอนนี้ดวงกำลังขึ้นอาจจะมีอะไรสะดุดนิดๆหน่อยๆอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วแต่ดวงไงคะให้กลับมาดีใหม่มันเหมือนแบบฟาดเคราะห์อะไรอย่างงี้ ประมาณนั้น
ถ้าเป็นแจ็คเงี้ยก็อาจจะฟาดแรงขาหัก
พี่เน็ตเขียวบอกว่าดวงรุ่งๆอาจจะสะดุดอาทิตย์2อาทิตย์ก็คือหนังเข้า31แล้วก็ถูกสั่งปิด2อาทิตย์14วัน
พี่หม่ำอีกแล้วพี่หม่ำอีกแล้วเอาไปขายกุ้งย่างเลยพี่หม่ำไม่ต้องซื้อกุ้งย่างเขาแล้ว
มา
สไลด์กันอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจอวิกฤตชีวิตย่ำแย่คือราศี มีคนตอบถูกนะครับ
มีคนตอบถูก
ราศี
ร่วมเปิดศึกโดย AIS 5G Q Press Brightening Booster Serum
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจอวิกฤตชีวิตย่ำแย่คือราศี มีคนตอบถูกนะครับ
มีคนตอบถูก
ราศี มังกรครับเฮ้ย
พูดจริงไหมเนี่ย พูดจริงไหม
นี่
ทีเลย
โทรหาอาจารย์ลักษณ์นี่เขาชอบเลยพี่ยังหนา
ไม่ปกติในชุดนึงอ่ะมันจะไม่ออกซ้ำไม่ใช่หรอ
แต่เราไปฟังอาจารย์ลักษณ์ก่อนว่าอาจารย์ลักษณ์มีอะไรมาเตือน
อย่างนี้เลยเหรอ
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจอวิกฤตชีวิตย่ำแย่ได้แก่ชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรอย่าเพิ่งถอนใจ ผมไม่ได้มีเรื่อง โกรธเกลียดชังกับคุณเลย เป็นไปตามหลักวิชาการเป็นอย่างนี้ครับ ดาวเสาร์เนี่ยโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาบังเอิญชาวราศีมังกรเนี่ย มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวมันจึงแปลว่าวิบากกรรมเก่าที่เราทำมาในชาติภพก่อนๆเขามาเช็คบินตั้งแต่ปี 2564 ทั้งปีมาตีปี 2565 ถึงปี 2566 บางคนเสียบริวาร บางคนเลิกกับคนรักครอบครัว บางคนรักกันมากนะครับเป็นเพื่อนรัก พี่รักน้องรักก็ต้องแยกกันมันจะวิกฤตสุดนะครับ26 กุมภาพันธ์ถึง 7 เมษายน มันจะเป็นจุดวิกฤต แปลว่าชาวลัคนาราศีมังกรต้องประคับประคองมันไม่ใช่แค่มีวิกฤตเรื่องชีวิตย่ำแย่โดยทั่วไปนะครับมันยังมีเรื่องของสุขภาพ ปวดกระดูก ปวดฟัน ปวดข้อ มีปัญหาไม่โดนของนะครับไปหาน้ำมนต์ครับ มาผสมน้ำอาบตัว จะป่วยด้วยโรคแปลกๆบางทีไม่สบายตัวไม่สบายกายไม่สบายใจปกติ เดี๋ยวพอผ่าน 7 เมษายนผ่านแล้วเพราะมันจะวิกฤตสุด 26 กุมภาพันธ์ถึง 7 เมษายนหนักสุดแล้วครับอุบัติเหตุก็ต้องระวัง เรื่องของการงานก็ต้องมีเรื่องของต้องบริหารและจัดการในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ check up ตรวจร่างกาย หาหมอ เขามีผู้ชำนาญการที่รู้ในเรื่องต่างๆก็ตรวจอย่างละเอียดหัวใจตับปอดความดันไขมันเนี่ยต้องระวังเบาหวานเนี่ยน่ากลัวสุดนะครับเรื่องของโจรผู้ร้ายระวังเข้าของมีค่าประมาทไม่ได้เก็บให้ดีฟืนไฟอย่าประมาทมันจะมีหลายอย่างครับแต่เอาเถิด คุณดูศึก12ราศีรู้ล่วงหน้ารู้ก่อนใครแบบนี้ก็อย่าประมาทหาพระดีๆแขวนตัวพระราหูทรงครุฑเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีถ้าวิกฤตทางการเงินก็ปีนี้ก็หาโอกาสไปสักการะพญานาคราชตามที่ศรัทธาด้วยเหตุผล ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจอวิกฤต ชีวิตย่ำแย่ได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ
ตัวผมมันสกปรกตัวผมมันโสโครกตัวผมมันโสโครกผมจะมาสาบานคู่นี้หน้าตาก็ไม่สะอาด
ผมมาออก12ราศีไม่เคยไปยืนตรงนั้นเลยอ่ะอาจารย์สองรอบเลยสองอันเลย นับถือ แต่อาจารย์คุ้มนะ
ไม่ต้องไม่คุ้ม
ไปที่บ้านไปที่บ้านพาอาจารย์รักเต็มบ้านเลย
อาจารย์เน้นนะ ว่าสิ่งที่ทำให้ย่ำแย่อาจจะเป็นลมเพลมพัดหรือโดนของ
ขนาดนั้นเลยพี่
แบบที่ไม่รู้ไม่เห็น อยู่มา
มีอารมณ์นั้นบ้างไหมที่รู้สึก
คือก็อย่างที่บอกอ่ะผมอ่ะสวดมนต์ทุกคืนนะแล้วก็ บางทีมันอาจจะมีบางจุดบางช่วงที่ตอนเนี้ยมันแกว่งแกว่งก็ถึงบอกว่าผมอ่ะ
รู้สึกไม่ค่อยดี
มีดบาดรู้สึกแปลกๆรู้สึกแบบ แมวดำแม่งแบบ มาแบบมามองอะไรเงี้ย แต่ผมก็เชื่อว่าแมวดำความจริงแล้วมันไม่ใช่เป็นแมวอาถรรพ์นะมันเป็นแมวที่หลวงพ่อเนียมวัดน้อยเนี่ยมันเป็นแมวไทยที่เป็นว่ามงคลแต่ว่าช่วงนั้นมันก็ เหมือนกับ ลมเพลลมพัดปะจิตผมไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน
คุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันถึงเกิดขึ้น
ใช่
มันไม่น่าเกิดนะอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็บางที่เป็นอย่างเงี้ย ทุกครั้งจะแบบ ค่อนข้างที่จะแบบขี้เกียจสวดมนต์บางทีปกติสวดทุกวันแต่พอมาเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยดูหนังดีกว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยนอนดีกว่าเฮ้ยเดินไปทำอย่างอื่นดีกว่าปกติผมจะสวดทุกคืน
นี่แต่เด็กๆต้องรู้นะพี่เขาสวดมนต์นั่งสมาธินะเห็นเป็นอย่างนี้นะ
ปฏิบัติมันทำให้เราใจเย็นเพราะเราเป็นคนใจร้อนพอปฏิบัติเนี่ย มันก็ทำให้เราข้ามไอ้สิ่งต่างๆมาไอ้ครั้งที่แล้วก็ประมาณนี้แหละ กี่เดือนที่แล้วก็มังกรก็แบบชีวิต ตกกระเทอะไรเงี้ยก็ได้รถคันใหม่มันก็แล้วแต่ความรู้สึกผมว่าอาจารย์เขาดูราศีรวมๆมากกว่าแต่มันก็ตรงที่มันเหม่อลอยมันรู้สึกแบบแปลกๆอ่ะไม่รู้อะไรไม่รู้แบบของเก่าหรือว่า ใครทำอะไรอยู่เงี้ยแต่เราพยายามปฏิบัติ เพราะว่าอันเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของปัจจุบันมันเป็นเรื่องของอดีตชาติก็ได้ที่มันถึงวาระเวลา ส่วนมากจะเป็นวันพระใหญ่
คือแมนอ่ะเชื่อเรื่องพวกนี้
เชื่อมาก
เขาเชื่อเรื่องพวกนี้เขามีเครื่องรางของขลัง มีอะไรพวกนี้คือไว้ป้องกันตัวเลยนะ เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นความรู้สึกมันเคยมีปัญหาเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นมา
ใช่ครับ เพราะว่าผมเชื่ออย่างผมขี่มอไซค์สมัยก่อนน่ะบางที่ที่มันมีคนตายซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยมันมีจิตที่มันอ่อนไหวและพร้อมที่จะดึงคนอื่นเข้ามาไว้ตรงเวลาเราจิตตกเพราะฉะนั้นของที่ผมพกเนี่ยมันก็เยอะแยะไปหมดเขี้ยวหมูตันเขี้ยวเสือกวง
เป็นมอเตอร์ไซค์สุดท้ายเลยต้องมีพ่วงข้างหลังเพื่อขนของ
ใช่เดี๋ยวไอ้แจ็คบอกให้ไปปล่อย
ก็คือสุดท้ายเรามีของไว้ทำให้ยึดเหนี่ยวเรานะ
คือใช่ครับดีมันเป็น guideline จะได้รู้เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ผมคนเดียวนะมันคือมังกรทั้งหมดมังกรก็ควรจะระวังไว้
ก็หวังว่าเป็นกำลังใจไม่วิตกนะ
ไม่ครับ
คุณผู้ชมที่เป็นราศีมังกรด้วยก็อย่าวิตก ไม่วิตกไม่วิตกยังไง ไม่เป็นไร
ไม่ต้องเครียดเพราะว่าไอ้อาทิตย์แล้วพระกิ่งยังเอาไม่อยู่เลย
โอเคมอบวัตถุมงคลกันหน่อยครับ
มา
เป็นเรื่องและหลายองค์เลย
ลูกนิมิตพระราหูสถาบันพยากรศาสตร์นะครับดวงชะตาจากร้ายจะได้กลายเป็นดีนะครับพญาวิรูปักโขนาคราชทรงหยดน้ำนะครับรุ่นสมบัติพญานาคราชนะครับโชคจะได้ดีจะได้เกิดมหาสมบัตินาคราชนะครับ
ยอดครับ
ข้อนี้นะคะมีคนตอบถูก2คนนะคะนั่นก็คือพี่คิงก่อนบ่ายแล้วก็ดีเจแมนแต่ว่าพี่คิงตอบถูก2ข้อเพราะฉะนั้นไม่ต้องจับธง
ก็ดีนะครับเป็น guideline แต่อย่างที่บอกอ่ะก็ดูไว้เพราะว่าอย่าง week ที่แล้วเนี่ยมันก็เป็นเรื่องจริงที่พี่แบบ มีดบาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ดูเป็น guideline แล้วก็เหมือนเดิมฮะอย่างปฏิบัติอย่างถ้าใครเป็นศาสนาพุทธ เราก็สวดมนต์ทำบุญแล้วก็อุทิศส่วนกุศล เพราะว่าชีวิตจริงๆแล้วเราก็ happy ดีก็โอเค
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย ตอบถูกอีกแล้ว เป็นพ่อหมอได้เลยนะแม่นมากเลยนะ
เหมือนพี่เชาแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ
คิงรวยอ่ะ
นี่ไงได้มา2 อาทิตย์แล้วมาได้โบนัสมา2 อาทิตย์
รวยเลย
มันมาถึงพี่เลยอ่ะ รวยถึงกันเพราะราศีเดียวกัน
คิงรวย
ใช่
และพี่คิงนะคะคือผู้โชคดีค่ะได้รับเงินขวัญถุง 10,000 บาทจาก AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย ลิซ่าค่ะ
ลิซ่ามาเลย
ขอบคุณลิซ่านะครับที่ทำให้ลูกผมได้มีสิทธิ์สอบนะครับ
คนละคน
จริงๆเพราะว่าผมจะเอาไปจ่ายค่าเทอมลูกจริง
สุดๆไปเลยนะน้องนะ
ขอบคุณลิซ่าด้วยนะคะ
ขอบคุณลิซ่า
และขอบคุณผู้ร่วมจัดทั้ง12 ราศีนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกแบบนี้ย้อนหลังได้ทาง Facebook ศึก 12 ราศี YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์ที่15
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก 12 ราศีศึกนี้ศึกเดียวที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลิพัทจัดให้